ช่วงนี้เป็นไงคะเราละครก็คือใกล้แล้วใกล้จะ finish ทุกอย่าง
ใช่ครับผมตอนนี้ก็ละครก็รอ on air ครับผมน่าจะช่วงประมาณเดือนธันวาเนี่ยแหละครับคาดว่าน่าจะได้รับชมกันแล้ว
คิวถ่ายก็คือใกล้แล้วเหมือนกัน
ใกล้
ใกล้หมด
ใกล้ยังครับผม
ค่ะค่ะยังใกล้ไกล
อีกยาวเลยครับผมหมายถึงเรื่องลออจันทร์ใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าลออจันทร์นี่ก็คือเพิ่งถ่ายไปได้นิดเดียวครับยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาก็คือหนักหน่วงสำหรับเราเหมือนกันเพราะหลายเรื่องติดกัน
ใช่ครับผมก่อนหน้านี้ก็จะมีเป็นมัดหัวใจซุปตาร์ครับผมถ่ายพร้อมกับเรื่องบัวผันฟันยับช่วงนั้นก็จะหนักนิดนึงครับ
คือช่วงนี้มันได้เหมือนได้ซาพักออกงานมาก
ก็ถ้าช่วงก่อนนี้จะเป็นถ่ายหนังกับถ่ายละครครับแต่พอหนังกับละครจบปุ๊บก็มารับละครอีกเรื่องนึงแล้วก็ที่เหลือก็รับอีเวนต์อะไรพวกนี้ครับผม
อ่า
จะมีเวลาพักให้ตัวเองไหม
ก็พยายามหาอยู่ครับ
หรือจะมีแก๊ปแบบขอผู้จัดการว่าผมขอไปเที่ยวพักผ่อนจะเวลาส่วนตัว
ถ้าช่วงปลายปีก็ไม่แน่ครับผมอาจจะมีแบบช่วงเวลาที่แบบขอเวลาพักผ่อนหน่อยครับผม
เล็งๆที่ไหน เล็งๆที่ไหนไว้ไหมครับ
อยากไปเที่ยวที่หนาวๆครับ ไม่รู้จะหนาวหรือเปล่าครับเนี่ย
ถ้าบอกว่าตอนนี้ทำงาน7 วันยาวไปถึงสิ้นปีเลย
ก็เกือบเกือบสิ้นปีครับช่วงสิ้นปีก็อาจจะ มีแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาแก้พักผ่อนนั่นแหละครับอย่างที่บอก
เตรียมไปกับใครยังไงครอบครัวเพื่อนหรือยังไง
คิดว่าจะเป็นครอบครัวครับคิดว่าน่าจะเป็นครอบครัวเพราะว่าก็มีแบบคุณพ่อคุณแม่ที่แบบคอยชวนอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ไปไหนกันยุโรปอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ยังไม่แน่ใจครับ
มันมีประเทศที่เราอยากไปไหม
อยากไปสวิตครับผมยังเป็นประเทศในฝันอยู่ครับผมเพราะว่าเราก็อยากจะมีโอกาสได้ไปเยือนสักครั้งหนึ่งเป็นสถานที่ที่เราชอบด้วย
ตอนนี้เริ่มมี plan ทำ plan อะไรว่าอยากไปตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยหรือบอกพ่อแม่
ก็ตามคุณพ่อคุณแม่เลยครับตามใจคุณพ่อคุณแม่เลยครับอะไรนะครับ
ให้ท่านทำ plan ให้ท่านทำ plan
ใช่ครับให้คุณพ่อคุณแม่คิด plan มาเลยครับผมแล้วเดี๋ยวเราพาไปครับ
จ่ายตังค์เอง
ใช่ครับ
เราทำตังอย่างเดียว
โอ้โหคือเดี๋ยวนะคือเป็นสายเปย์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมเพราะว่าเราก็อยากพาคุณพ่อคุณแม่ไปในที่ที่เขาอยากไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงปีใหม่
คิดว่าครับ
จริงๆเราทำงานเยอะแบบเคยมานั่งคิดไหมว่าเฮ้ยแบบช่วงเวลาให้สำหรับตัวเองครอบครัวเราก็ไม่ได้มีมากขนาดนั้น
ก็จริงๆคุณพ่อคุณแม่เขาก็เข้าใจเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมเพราะว่าคุณแม่เขาก็เข้าใจว่าเรากำลังทำงานอยู่อะไรเงี้ยครับผมพอมีเวลาว่างเงี้ยเราก็จะพยายามกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละครับ
เขาน้อยใจไหมคะแบบไม่ค่อยเจอลูกชายเลย
ไม่ค่อยนะครับเพอทุกครั้งที่เวลาผมออกมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยผมคนที่ไปดูอาชาก็เป็นคุณแม่กับคุณพ่ออะไรเงี้ยผมเวลากลับห้องไปก็เจอครับ
อืม อย่าง
อยากจะไปเลี้ยงแมว
ใช่ไปเลี้ยงแมวครับ
อย่างเช่นบางทีโอกาสพิเศษเราก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัวอย่างวันเกิดคุณพ่อหรืออะไรเงี้ยก็เห็นว่าก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัว
ใช่ครับผมก็อย่างวันเกิดคุณพ่อที่ผ่านมาเราตอนนั้นอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นพอดีครับผมก็เลยเป็นการ FaceTime หาคุณพ่อครับ
แล้วมีเราชดเชยให้ท่านยังไงไหม
อะไรนะครับ
ชดเชย
ชดเชยยังไง
ให้ท่านยังไง
ชดเชยตอนกลับไปก็มีหอมแก้มมีอะไรพวกเนี้ยครับผม ใช่
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เขาเข้าใจไหมเพราะอย่างแม่ค่อนข้างจะ
เขาเข้าใจครับ ใช่ครับก็คือคุณพ่อคุณแม่เขาเข้าใจตั้งแต่แรกแล้วว่าพอเวลาเรามาทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยเวลาอะไรต่างๆให้กับทางครอบครัวก็อาจจะน้อยลงเพราะเราก็ต้องทำงานด้วยครับเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับเขาเข้าใจ
เขาบอกอะไรเราไหมอะช่วงเราทำงานเยอะๆเขาบอกอะไร
อะไรนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพอะไรพวกนี้มากกว่าครับผมเขาจะเตือนๆว่าแบบให้พักผ่อนให้เพียงพอนะอย่านอนดึกนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราทำได้ไหม
ไม่ได้ แต่ก็พยายามอยู่ครับพยายามอยู่เพราะว่าเราก็อยากจะนอนเร็วนอนเร็วกับเขาบ้างครับ
ได้
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ